สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ผู้ติดตามทุกท่านครับวันนี้ ผมแจ็ค ฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับก็ได้พาพี่ๆน้าๆมารับประทานข้าวเย็นเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เมนูของเราก็ มี นี่ครับ ยำนะครับผม ยำสบายนางนะครับ ยำสบายนางผมก็ได้ทำ เองครับผมนี่ ยำสบายนางครับผม อร่อยแน่วันนี้จี๊ดจ๊าดครับผมสบายนาง ยำสบายนางหรือว่า ภาษาบ้านนอกเราก็เรียกว่าอะไรนะผ้าขี้ริ้วนั่นเองครับ นี่ครับ อร่อยครับ ยำ จี๊ดจ๊าดเลยครับวันนี้ เอามากินกันครับผม มา ข้าวเย็นกันนะครับที่นานาครับแล้วก็มีนี่ครับ ปลาทอดนะครับผม ที่ไปออกหมายมา <laughs> ก็ทำการตากแดดแล้วก็ ทอดนะครับแห้งๆนะครับผม กินกับ ยำนี่ก็น่าจะเข้าท่าอยู่ครับข้าวเหนียวบ้านนอกเรานะ ข้าวเหนียว มากินกันเลยครับผม กินกันเลย FC ไหนยังไม่ได้กินข้าวก็ กินด้วยกันนะครับผม ข้าวเหนียว มีผักแก้มนะครับผักแก้มก็เยอะแยะเลยวันนี้ ก็มี ถั่วพูนะครับผมแล้วก็แตง สลัด ผักกาดขาวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผักกันถินริมรั้วเรานะครับ อ่ะกินด้วยกันครับผม ทุกท่านครับ อันนี้ต้นหอม ใส่ยำไม่หมดก็เลยเอามากินกับ นี่ครับผม ไปกินข้าวด้วยกันครับผม นี่ครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อร่อยอร่อยแน่วันนี้ครับ คำใหญ่ๆเลยโอ้โห สบายนางก็ หั่นชิ้นใหญ่มาก ไป อ๋อ กระถินริมรั้วครับ ปลาทอดครับ ไปออกหมายมาวันนั้นก็ได้ปลาทอดมา ได้ปลามาทอด สีไหนยังไม่ได้ ข้าวเย็นก็มากินด้วยกันนะครับผม นานกินทีก็อร่อยครับ ยำสบายนางครับ ชิ้นใหญ่มากเลย ก่อนที่เราจะยำก็ เอาสบายนางน่ะ ไปลวกก่อนนะครับผมหรือว่าให้ขี้ริ้วน่ะไปลวกให้สุกนะครับ ลวกให้สุกแล้วก็ เอามาหั่นหั่นนะครับหั่นแล้วก็ยำนะครับทำการยำ ทำง่ายครับผม แต่ว่า FC ท่านไหนจะ ทำนะครับผมมาเป็นรสชาติยังไงครับผมบางคนก็จะชอบเปรี้ยวหวานนะบางคนก็ รสจัดนิดนึง แต่ส่วนผมแล้วก็ จะเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็รสจัดนะครับผม ขนมปลาทอด เผ็ดๆใส่ปลาทอดเข้าไปก็ อร่อย ทอดกรอบกับปลาไม่ตัวใหญ่เหมือนบอกหมายมาก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณสัก 3-4 นิ้วครับผมได้รู้สึกว่าจะได้ตัวใหญ่อยู่ประมาณ 3-4 ตัว <laughs> ที่ประมาณเท่าแขนนะครับผมนอกนั้นก็เป็นปลาไซส์ 3-4 นิ้วนะครับไม่ใหญ่ กำลังทอดกรอบครับ เยอะมากเลยนะ ยำ มันจะทานหมดหรือเปล่า มาครับทุกท่านยังไม่ได้คนไหนยังไม่ได้ทาน กินด้วยกัน อร่อยมาก ชิ้นใหญ่ๆ พอลวกเสร็จแล้วเราก็ ทำเครื่องยำครับทำเครื่องยำ แล้วก็ เอาข้าวคั่วแล้วก็ ต้นหอมอะไรหั่นใส่นะครับ ครับเหมือนยำทั่วไปแล้วครับผม ทำกินง่ายครับ เพราะแต่ว่า เราชอบรสชาติแบบไหน ก็ปรุงแต่งเอาได้ครับผม ใจก็วันนี้เราอยากจะทำให้ดูแต่เผอิญว่า เลิกงานมาก็ค่ำนะครับ ก็เลยไม่ทัน ก็เลย ไปกินเลยดีกว่า ปลาทอดกรอบกรอบ แต่จริงแล้ววันนี้ทอดปลาผมกะว่าจะทำส้มตำนะครับแต่ว่าเผอิญว่าเมื่อคืนนี้ กินส้มตำไปแล้วก็เลยว่า วันนี้ก็เลยมาทำไอ้ยำสไบนางหรือว่ายำผ้าขี้ริ้วนะครับ ทอดปลากรอบ เออ ปลาก็ ที่ไปออกหมายมาก็ ปลามัน ค่อนข้างจะไม่ใหญ่ครับ 3-4 นิ้ว ถ้าไปทำอย่างอื่นนอกจากทอดก็คงจะกินไม่ได้ครับ เอาไปต้มเอาไปแกงก็ปลาค่อนข้างจะก้างเยอะนะครับ กระดูกเยอะ นะครับ ก็เลย ตากแดดไว้มันทอดนะครับ ได้หมดทั้งตัวนะ สุดยอด จี๊ดจ๊าดมากนะครับ สิครับ ตักก็มีหลายอย่างมาก ปลาทู ยำวันนี้ค่อนข้างเผ็ด รสเผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก <laughs> ดียังมีปลาทอด นี่ก็ไม่ค่อยได้ออกหมายตกปลาผม ช่วงนี้ฝนตกนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็ฝนตกมาก ตกแรงมาก แต่วันนี้ก็ทำงานนะไม่ได้ไปไหนเนาะ เย็นก็มาทำกับข้าวครับ ให้พี่นานาและ FC ทุกท่านได้ ติดตามชมแล้วก็ได้ดูกันนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหน นอกจากทำงานตอนเย็นมาก็อาจจะเลิกงานค่ำหน่อยครับ อันนี้ก็กะว่าจะทำ ถ่ายให้ดูแม้แต่ตอนทำแต่ว่าไม่ทันนะครับผมมาช้าไปนะครับเลิกงานมาดึกก็เลย ชวนกินกันเลย ทำเสร็จแล้วก็ มากินกับ FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สบายนางพูดเด็ด ก็อย่าลืมนะครับผม เอาฝากพี่ๆน้าๆนะครับ คุณลุงคุณป้านะครับ หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงใครก็แล้วแต่ครับที่เข้ามาชมช่องนี้ ช่องน้องใหม่นะครับผมจาก Fishing Thailand นะครับตกปลาหากินหาเที่ยวนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับ เผ็ดมาก แต่ก็อร่อยมากครับผม อร่อยสุดยอดมากเลยวันนี้แล้วก็มีปลากรอบนะครับ อย่าลืมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ เราจะมากินข้าวแล้วก็ ไปหาหมายตกปลาเด็ดๆให้พี่ๆน้าๆและ FC ท่านได้ติดตามชมเช่นเคยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม จาก Fishing Thailand ครับตกปลาหากินหาเที่ยวครับผมสวัสดีครับ